คนเดียวยังเสียงดังกว่าเลย พร้อมไหมพร้อม อ่ะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเข้าสู่ภาคสนามภาคปฏิบัตินะครับ ใครที่มีโอกาสปฏิบัติได้ก็เดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับ อันดับแรกที่ติดอยู่ข้างบนก็คือ ตัวนี้ครับถังแก๊สหรือถังก๊าซ LPG อันดับแรกเราต้องรู้จักถึงคุณลักษณะสมบัติของคุณสมบัติของมันก่อนว่า 1. ถ้ามันรั่วออกมา ก๊าซตัวนี้จะลอยขึ้น หรือตกลง รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ถ้าก๊าซตัวนี้มันรั่วออกมา มันจะตกอยู่ที่พื้น เพราะน้ำหนักของมันหนักกว่าอากาศนะครับ จะตกอยู่ที่พื้นที่ไหนต่ำสุด มันก็จะลอยไปลอยไหลไปตามพื้นเหมือนน้ำนะครับนึกออกไหมนึกภาพออกนะ และมันจะขยายตัวจากของเหลวที่อยู่ในถัง กลายเป็นไอก๊าซได้ถึง 250 เท่า คือถังแก๊สนี้หนึ่งถัง ถ้ามันรั่วซึมออกมา ถ้ากับบริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ย มีถังแก๊สทั้งหมดอยู่กี่ถังครับ 250 ถัง ถ้ามันมีการเจอประกายไฟตรงนี้คือทะเลเพลิงนะครับ พวกเราทุกคนจะโดนไฟคลอกกันหมดนะครับ น่ากลัวไหมน่ากลัว เพราะฉะนั้นเราต้องถึงมาทำความรู้ความเข้าใจของกับมันไง เพราะว่าตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกบ้านต้องมีใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันรั่วซึมออกมา คุณสมบัติของมันอีกอย่างหนึ่งไม่มีสีรั่วซึมออกมา เรามองเห็นไหมครับ ไม่เห็น อีกอย่างหนึ่งไม่มีกลิ่นรั่วซึมออกมาได้กลิ่นไหมครับ ไม่ได้กลิ่น แต่ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เขาเติมแต่งกลิ่นลงไปในถัง เพราะฉะนั้นเราถึงได้กลิ่นแก๊สเวลามันรั่วซึมออกมา แต่กลิ่นตัวนั้นไม่มีผลไม่มีพิษภัยต่อร่างกาย เป็นกลิ่นฉุนจัดนะครับทำให้เรารู้เองว่ามันมีการรั่วซึมออกมา ดูตาตาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งบำรุงรักษา เราบางทีเราจะมองไม่เห็นว่ามันรั่วซึมออกมา ให้ใช้ฟองน้ำชุบสบู่หรือน้ำยาล้างจาน เช็ดทำความสะอาดไปในตัว แล้วสังเกตดูว่าบริเวณข้อต่อจุดต่างๆจนถึงเตา มันมีฟองพุ่งออกมาไหม มีฟองเป็นลูกโป่งพุ่งออกมาไหม ถ้าตรงนั้นมันเป็นลูกโป่งพองมาแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าอะไร มันรั่วแล้วต้องรีบทำการจัดการทันทีนะครับ แล้วที่เขาเรียกกันว่าแก๊สระเบิดหรือก๊าซระเบิดเนี่ย เคยได้ยินไหมครับ โอ้ยบ้านนี้แก๊สระเบิด บ้านนี้ก๊าซระเบิด มีคนตายด้วยมีคนเสียชีวิตด้วย มันเป็นยังไง มันเกิดจากการที่ว่าแก๊สมันรั่วไหลแล้วสะสมอยู่ภายในบ้านภายในห้องภายในอาคาร ที่ได้สัดส่วนพอเหมาะผสมกับอากาศและเกิดการจุดติดโดยฉับพลัน นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูครับ อันนี้คือบ้านหลังหนึ่งให้เรามองเป็นบ้าน นะครับ มีแก๊สรั่วแล้ว นะ แก๊สเปิดยัง แล้วมีประกายไฟเกิดขึ้น เดี๋ยว มาแล้วครับแก๊สรั่วแล้ว เกิดประกายไฟ เห็นไหมตกใจ เดี๋ยวให้ดูอีกทีเพื่อมองไม่ทัน มีแก๊สรั่ว มีประกายไฟ แต่ มันมีข้อแม้ไงว่าบ้านของผมเนี่ย หลังคามันเปิดได้ ใช่ไหม มันถึงไม่แตกออกไง แต่ถ้าบ้านของคุณล่ะหลังคาเปิดได้อย่างนี้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการระเบิดปุ๊บกำแพงผนังหลังคาปลิวกระจายหมด อีกทีครับอีกที มาใกล้ๆเลยจ้า
นับสามถ่ายนะ 3 2 1หัวหน้า3 2 1 3 2 1นะ เดี๋ยวถ้าได้ที่พยักหน้า พร้อมไหม
ชัดรัวๆไปเลย ไม่ทันหรอกชัดรัวๆไปเลยเอาเลย
เอา3 2 1
ไม่ได้มันต้องเปิดก่อน มันต้องเปิดก่อนเปิดแก๊สให้มันหมุนก่อน พร้อมยังอ้าว เตรียม
3 2 1 เหลือที่1 2ตุ้ม เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมถึงบอกไงว่าตอนนี้ภายในห้องนั้นอะในบ้านนั้นเนี่ย มันเกิดการระเบิดไปแล้ว อากาศที่สะสมอยู่ภายใน หรือออกซิเจนที่อยู่ภายในมันเบาบาง เมื่อมันเบาบางแก๊สมีอากาศเบาบางไม่เพียงพอน้อยกว่า 16% ไฟไม่ติด นะครับ อีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้โบแล้ว ที่ก๊าซมันอยู่สะสมออกไปแล้ว
พร้อมไหม หนึ่งสอง
อ้าว
ไม่ต้องกลัวอยู่ใกล้ๆลุงเอามาอีกที
เมื่อกี้หนูถ่ายไหนลูก
อีกครั้งไม่เป็นไร
โอเครู้แล้วรู้แล้วที่ไม่ทันนะเมื่อกี้ถ่ายคนกด ไม่ได้ถ่ายตู้
หนึ่งสอง
มันไม่ทันหรอกครับมันต้องเป็นวิดีโอมันต้องถ่ายเป็นวิดีโอ
ถ่ายน้องเขาบอกแล้ว
เพราะมันแป๊บเดียว
มันไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายไฟใหญ่ๆไฟใหญ่ๆนะ เพราะฉะนั้นจำไว้อย่างเด็ดขาดถ้าเราเข้าบ้านเข้าอาคารเข้าครัวถ้ามันมีกลิ่นก๊าซคละคลุ้ง จะเป็นกลางค่ำกลางคืนก็แล้วแต่ ห้ามทำให้ก่อเกิดประกายไฟโดยเด็ดขาด ไฟที่เปิดอยู่แล้ว อย่าไปปิด ที่ปิดอยู่แล้วอย่าไปเปิด นะครับ แล้วยังไงต่อเปิดประตูหน้าต่างระบายกลิ่นก๊าซให้ออก จัดให้เร็วขึ้นทำไมครับ ไม้กวาดกวาด กวาดเหมือนกวาดบ้านนะครับกวาดไปกวาดไปให้กลิ่นภายในบ้านมันจางน้อยสุด นะครับ แล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็มาตรวจดูว่าไอ้ถังก๊าซถังแก๊สเราเนี่ยมันรั่วซึมตรงไหนนะครับ เอามาดูต่อไปครับ